เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็กลับมากันกับ Naruto shippuden ultimate ninja storm 4นะครับผม ก็จากคราวที่แล้วนะที่เล่นเรื่องราวการ อยู่รอดชีวิตของโอบิโตะนะครับผมแล้วก็การ จู่โจมของชายปริศนานะฮะก็ คราวที่แล้วที่เล่นไปนะผมก็โอเคเดี๋ยวมาต่อกันกับ เรื่องราวปัจจุบันนะฮะของโอบิโตะกับมาดาระนะฮะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยฮะ ก็นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ตัดมาจาก
本当に
part แรกเลยนะ ที่ผมทำไปก็ตัดกลับมาเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับผม
俺が生きていたかどうかなんてのはどうでもいいことだ。しかし、そうだな。なぜかとあえて問うなら、
คาคาชิยังตกใจอยู่นะ
お前がリンを見殺しにしたからだろうな。
ดูเหมือนความแค้นนะฮะที่ ทำให้ลินตายนะครับผม
こっちは楽しそうだな、オビト。
แล้วมาดาระก็ปรากฏตัวมาพอดีครับ
奴は。
うちはマダラだ。
随分と遅かったな。
久方ぶりの運動だったのでな。慣らすまで少々時間がかかった。ま、
ซึ่งก็แน่นอนครับผมถ้ามาดาระมาปรากฏตัวตรงนี้นะฮะก็เท่ากับว่า5
それも終わった。
てめえはばあちゃんたちと戦っていたはずだ。
ครั้งนี้นะครับผมแพ้พ่ายให้กับมาดาระไปนะฮะ
それなのに、
ถ้าใครเคยดูเป็
なんで。
聞こえなかったのか。
นอนิเมะหรือเป็นการ์ตูนมานะครับผม
それも終わったと言っただろう。まさか。
てめえ！
โอ้ยทำให้นารุ โตะโกรธ
そいつは返す。
เข้าไปใหญ่เลยนะครับผม
あんたのものだ。
死んでた奴が引っかき回すな！
キュービとハチビは俺が取る。お前は他の二人を相手しろ。
โอเค นี่ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ต่อสู้แล้วนะครับผม ก็ไปดูกันเลยฮะว่าผมจะได้บังคับเป็นใครนะฮะ โอเคเป็น นารุโตะกับมาดาระนะฮะ
てめえらの好きにはさせねえ。ここでぶっ潰す。
果たしてその威勢、
โดยผู้ช่วยของผมนะฮะกด
本物か見せてもらおう。
LBRB ก็จะเป็น Killer B นะครับผม ต่อสู้กับมาดาระนะฮะ ซึ่งตอนนี้มาดาระน่าจะเป็นร่างสัมภเวสีอยู่นะครับผม โอ้ย
マダラは超強え。少しの気も抜くんじゃねえぞ、ナルト。
分かってる。
行くぜ、
無限つくよみこそ人類全員を幸せにする唯一の方法。
ร้อยฮะ หน้าสั่นไปสำหรับมาดาระ
貴様一人の犠牲で済むのなら悪い話ではないはずだ。
ซึ่งตอนนี้ปริศนาก็กระจ่างแล้วนะผมว่าชายที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั้นไม่ใช่มาดาระนะผม
お前は英雄なんだ。
お前の口車には乗らねえ。
จะเป็นอุจิวะโอบิโตะนะฮะ
行くぜ、風遁螺旋手裏剣。
หัวใจวงจากสองอัน
なるほど。今のお前は五影すら超える力を持っているようだな。だが、柱間に比べれば脆弱そのもの。俺を相手にするにはまだ足りん。
โอ้ยไม่โดน
行くぜ、風遁。
ไม่โดนฮะ
こっちだってばな。
この感じ、
โอ้ยจักระผมจะหมดแล้วผมต้องชาร์จหน่อยละ
奴に近いものを感じる。だが、
โดนเข้าไปฮะ อย่าบีส่งเวลาหน่อย
それでも俺には届かない。お前は柱間ではないから。
นี่ไม่โดนฮะโอ้จะเป็น
わけわかんねえこと言ってんじゃねえ。
ท่าใหญ่สวยๆหน่อย โดน บัตรฮุกไม่โดนฮะ โอ้ยโดนดอกไม้ผมจะหมดแล้วด้วย จะมี โอ้ยโดนเข้าไปฮะ
お前の犠牲が人類の幸せにつながる。
ต้องเป็นเดท่าใหญ่สวยได้ฮะ มาละ
このまま眠るがいい。
เรียบร้อยฮะ
俺は負けねえ。
ดื้อฮะเลยต้องปิดด้วยกระสุนวงจักรธรรมดา ดูเหมือนการต่อโจมตีของนารูโตะจะทำอะไรไม่ได้ผลเลยนะครับ
やはりただの人中力ではないか。
カカシ、動きが鈍いぞ。
なぜだ。なぜマダラのような奴と。
もう口を閉じたらどうだ。口先だけのクズは。
リンが関係しているのか。俺は
ดูเหมือนทั้งคู่ต่อสู้ด้วยเหตุผล
お前との約束を守れなかった。
ที่ว่าไม่สามารถปกป้องลินได้นะครับผม
そう、俺はクズだ。
ก็เลยทำให้โอบิโตะนี้ยังเครียดแค้นคาคาชิอยู่
だがお前は、木の葉の英雄だ。お前までそうなる必要はないだろう。
これが現実だ。託した側も託された側も、この世界で生きながらえた忍びは皆クズになる。俺たちがいい例だ、カカシ。この世界のクズを生む輪からは皆逃れることはできない。だから俺はこの世界を作り変える。
おめえら。
ナルト、影分身か。
おめえらムカつきすぎて文句が思いつかねえ。だから代わりに俺のことを一つ教えとく。俺はクズじゃねえ。この先クズにもならねえ。俺はさせねえ。俺の仲間は絶対殺させやしねえ。
俺の仲間は絶対に殺させやしないよ。すまん、ナルト。オビトの言葉をお前に教えた俺が、
เหมือนนารุโตะจะทำให้ คาคาชินี่
また。
นึกถึงคำพูดที่ตัวเองพูดกับเขาไว้ครั้งแรกๆที่สู้กับซาบุสะนะฮะ ว่าจะไม่ยอมให้เพื่อนคนสำคัญต้องมาตายนะครับผม
ブレるとこだった。オビト、かつてのお前の意志は、
เลยทำให้คาคาชิมีกำลังใจที่จะกลับมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากเจอเหตุการณ์ที่
今でも、俺の隣にいる。
ตกใจว่าทำไม
今の俺にできることは、今のナルトを守ることだ。
โอบิโตะยังถึงมีชีวิตอยู่นะครับผม
行くぞ、ガイ、ナルト。俺たちでオビトを倒す。先のために。
おう。
นะครับ ตอนนี้เหมือนจะเป็นเหตุการณ์ระหว่างคาคาชิกับโอบิโตะนะฮะทำให้ รู้สึกจะมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับโอบิโตะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมด้วยเหตุผลที่อยากจะปกป้องเพื่อนคนสำคัญนะฮะ โอเค ก็เป็นการต่อสู้ระหว่างคาคาชิกับโอบิโตะครับ
のために。
กด LB นะฮะจะเป็นการเรียกมูโตไกออกมาเป็นผู้ช่วยนะครับผมถ้ากด
オビト、
RB จะเป็นนารูโตะนะฮะ
お前が人にとっての害になるのなら、
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนรักสองคนต้องมาห้ำหั่นกันเองนะครับผม
俺たちはそれを排除するだけ。
やってみろ。
ナルト、向こうの方は大丈夫なのか？
เรียบร้อย
マダラは強え。でもなんとか B のおっちゃんと二人で止めてる。
なら、さっさとオビトを倒して、
โดนมาโตไก
向こうの火星に行かなきゃな。
โดนคุณครูไกหรือมาโตไกถีบขึ้นอย่างจังเลยนะผม
随分と写輪眼を使いこなせるようになったな、カカシ。だが、所詮借り物の目、メッキが剥がれるのも時間の問題だ。
ต่อเนื่องฮะ เรียบร้อยฮะขัดตัดขวาครับ
分かっているさ。
เข้าเต็มหน้าเลยฮะ
この戦いが終わるまで持ってくれれば、それでいい。
แหมมันมุดมิติได้ครับผม
今度ははっきりわかんぜ。てめえの苦しがる顔がよ。
อย่างนี้ต้องปิดด้วยท่าไม่ตายฮะ
本気でいく。
当たらん。
อีกิเลนสายฟ้าไม่โดนฮะอีกทีครับ
本気でいく。
距離を取る。
โดนก็ให้แล้วครับ ขมุย
โอ้โห ナルトを守ることが未来につながる。それなら
ถ้าจัดว่าสวยครับผมกับคาคาชิฮะ เป็นการ
ひとときだけでも
ซัดมีดสั้นออกไปนะฮะแล้วก็ใช้คามุยดูด
オビトを止めれば、
เอาไว้นะฮะแล้วก็แบบว่า
それが
ให้โผล่มาใกล้ในระยะของโอบิโตะครับผมทำให้ไม่สามารถหนีได้นะฮะแล้วก็ตัดแล้วก็ปิดด้วย ตัดสายฟ้าหรือพันปักษาครับผม
よし、このまま追い詰める。ああれは。
復活する前にチリチリに吹き飛ばす。
おう。
撃て！
ดูเหมือนทั้งนารูโตะกับคิลเลอร์บีจะปล่อยกระสุนสั้นหางแล้วนะฮะเพื่อเตรียมตัวปล่อยใส่เทวารุมาน็อกเล่นะครับผม สำเร็จหรือเปล่าครับ
よっしゃ！
終わったのか。
ああ、終わったよ。この世界がな。
なんだ？
あれは。
もしかして。
ไม่ได้ผลนะฮะ
ああ、あれが
ดูเหมือนว่า
十尾だ。
สิบหางจะตื่นแล้วนะครับผม ก็จบไปนะครับผมสำหรับ เหตุการณ์ของ โอบิโตะกับ มาดาระนะฮะมีการต่อสู้2เหตุการณ์นะครับผมระหว่างนารูโตะกับมาดาระแล้วก็คาคาชิกับโอบิโตะนะครับผม ก็ได้ภาพรวมได้เกรด B ไป ผมดันไปพลาดตรงการต่อสู้ของนารูโตะกับมาดาระนะครับผมเลยยึดติดมากไปหน่อยฮะ โอเค ก็ มีเหตุการณ์เพิ่มอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับผมเป็นเหตุการณ์ เป็นเหตุการณ์ระหว่างการปะทะกันระหว่าง10หางนะฮะกับ เรา9กับ9หางกับ8หางนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมจะไปตัดเล่นเหตุการณ์ของซาสึเกะก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
おお。
สู่สนามรบ
ここからの眺めは懐かしいぞ。
โอ้โหคารินไป
やっぱサスケかてめえ。
カリン。
チャクラ感じたんで、
คารินยังเครียดแค้นซาสึเกะอยู่นะครับผมที่ใช้
まさかと思って脱獄してみりゃよ。
ตนเองเป็นโล่กำบังนะฮะ
よくもうちを裏切ってくれたな。
แต่ก็
サスケ。
ยังรู้สึก
カリン、
เป็นห่วงซาสึเกะอยู่นะครับผม
人質に取られるようじゃ足手まといだ。
てめえ、絶対許さねえからな。
すまなかった。
ซึ่งถ้าใครเคยเล่นในภาคสตอม3นะฮะก็คงจะจำเหตุการณ์นี้ได้นะครับผม
てめえ、そんな言葉許さんごときと思って許されるか。
ที่ว่าลินโดน ดา บสายฟ้าของซาสึเกะแทงทะลวงร่างไปนะฮะ
ろくでなし。
相変わらず、サスケくんに弱そうね、
ก็ยังเป็นเหตุการณ์ตลกเล็กๆน้อยๆนะฮะ
カーリ。
あの髪の色から察するに、
ซึ่งตอนนี้โฮคังเงะทั้
彼女は渦巻き一族のようだの。
งสี่รุ่นนะครับผมก็
渦巻き一族といえば、
ได้ทำการ
<laughs>
จะ
思い出すな、
เข้าสู่สนามรบแล้วนะฮะ
俺の妻も。
兄じゃ。思い出に浸っているところ悪いが、そういうのは今度だ。
うん。そうであった。戦場へと急がねばならなかったな。
いや、その前にやるべきことがある。
うん。
戦場に向かうのはいい。だが、
ตอนนี้โฮคังเงะรุ่น 1กับรุ่น 2ฮะคงจะ
本当にこいつらも連れて行っていいのか、わしは疑問を持った。
ทำความเข้าใจ เรื่องเกี่ยวกับที่จะเข้าสู่สนามรบแล้วนะฮะ
どういうことですか？
足手まといになるならば、おとなしくしていろ、ということだ。
あなたにはそう見えますか？私たちが。
オロチマルとやら、お前は、まあいい。他の者が問題なのだ。
ならば、試してみますか、彼らを。
そのつもりだ。
うん。ならば俺も入ろうぞ。戦争前に少し体を動かしておきたい。サルトビ、お前もだ。久方ぶりのスリーマンするぞ。
ああ。
わかりました。
では、こちらはサスケくんに15。あと、水月。あなたたちの力を見せてあげなさい。
ええー、なんで僕が？
カリンは援護役。戦闘専門はあなたたちでしょう。それで、どこで試すのですか？
เท่าที่สังเกตดูนะครับผมตอนนี้โคโนฮะนี่ก็
まさかここで。
バカな。
ล้างอย่างกับป่าช้าเลยนะผมไม่มีคน
かつてわしら兄弟が修行場として使っていた場所に移動する。
อาศัยอยู่เลยนะฮะเพราะคนส่วนใหญ่จะออกไป ทำสงครามกันอยู่นะผม
なるほど。確かにここなら迷惑はかからんな。
さて、今から我ら三人がお前たちの力を確かめる。
อันนี้เหตุการณ์อะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะ
ここで力不足と判断されれば。
能書きはいい。さっさと始めろ。
ちょっと、挑発はやめてよ。
もっともぞ。俺たちに時間はない。
おお、隙が見当たらぬ。なかなかの忍びぞ。面白い。
โอเคครับ น่าจะเป็นเหตุการณ์ต่อสู้นะฮะ ก็ฟังผมสันนิษฐานแล้วน่าจะเป็นการ โอเค
行くぞ。
เป็นการปะทะระหว่างซาสึเกะกับฮาชิรามะหรือโฮคาเงะรุ่นแรกนะฮะ โอ้ยโดนก่อนเลย
甘い。兄
โดยกด LB นะครับผมก็จะเป็นการเรียกซุยเงสึนะครับผมส่วนกด RB จะเป็นการเรียกผู้ช่วยของจูโกะนะฮะ
でも思い切りやらねば失礼ということだな。違う。
ซึ่ง
少し
ฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็เป็นโฮคังเงะทั้ง3รุ่นเลยนะฮะ ตอนนี้ดูเหมือนเราจะสู้กับโฮคังเงะรุ่น3อยู่นะครับผม ต้องจัดให้หนักฮะโฮคังเงะแต่ละรุ่นถือว่าเป็น ตัวเอหลายตัวเลยนะผมสำหรับโฮคังเงะรุ่น1รุ่น2และรุ่น3นะฮะ โอ้ย ให้จุกโกมารับตีนไปก่อนฮะ
あとよろしく。
ไม่โดนฮะ โอ้ยเปลี่ยนเป็นโฮเงะรุ่นแรกฮะ นี่ต้องโดนท่านี้ฮะ แล้วก็โดนจูโกะโดนซุยเงสึอีกทีครับผม โดนหมัดจูโกะไม่โดนฮะ รีบชาร์จจักระครับผม เราจะให้โฮคังเงะแปลงร่างไม่ได้ครับผม เพราะเราก็ไม่ทราบว่า ความสามารถของโฮคังเงะแต่รุ่นจะแรงขนาดไหนนะผม เราต้องรีบจัดการก่อนที่โฮคังเงะทั้ง3คนจะแปลงร่างหรือใช้พลังพิเศษอะไรนะฮะ งี้รุ่น3มันรับ มันป้องกันโฮคังเงะรุ่น1ไว้นะฮะ ฝั่งโฮคังเงะรุ่นแรกจะไม่สามารถใช้โฮคังเงะรุ่น3เป็นผู้ช่วยได้แล้วนะครับผมโดยโดนคาถาเทพวายุหมุนเข้าไป
一発のことを口にしても、この程度の実力ではな。
さて、試してみるか。
あれ、意外といけてる。
แย่แล้วครับ
やばそうなんだけど。
木竜の術。
ต้องรีบจู่โจมระยะประชิดนะผมถ้าอยู่ในระยะไกลจะเสียเปรียบนะฮะ
終わらせるぞ。あとよろしく。終わらせるぞ。あとよろしく。
เชนมารุ่นแรกนี่ ใช้คาถาเทพพฤกษานะครับผม พยายามยันอยู่ในเขตสีแดงนะฮะ
受けてみな。
อีกแล้วฮะเอาอีกแล้วฮะ เห็นไหมครับเห็นพื้นที่เป็นสีแดงฮะพยายามวิ่งอย่าให้โดนเขตสีแดงนะครับผม ตอนนี้ฮะ ไม่ได้ผล โจมตีระยะประชิดไปเรื่อยๆฮะ ถ้าโจมตีไม่ได้ก็
木竜の術。
โจโกเอ้ยเซเงสึจัดการด้วยน้ำฮะ
我らを相手にここまで粘るとは。これだけの力があれば、木竜の術、仕留める。
โอ้โห รอดตัวไปครับผม โอเค
何を遊んでいる。
น่าจะเป็นคาถาของรุ่น2ครับเป็นคาถาน้ำครับ กด LB ฮะ
やっぱ僕だよね。
โอ้โหน้ำเจอน้ำครับผม
あまり長くは持たない。
แต่เซเงสึน่าจะ สู้พลังคาถาน้ำของคาซึเนะรุ่น2ไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวใช้จูโกะใช้หมัดอัดกระแทกครับ แล้วก็ใช้ เสรีสุริยันครับผม รุ่น2มุดมิตินี้ฮะ
やりおる。
รุ่นหนึ่งใช้คาถาปรึกษาครับ กดขึ้นฮะ แล้วกดทางขวา แล้วกดซ้ายฮะ
木遁装備の術。
ใช้คาถารูปปั้น
さてどうする。
น่าจะเป็นรูปหน้ากากพฤกษาอะไรเงี้ย โอเคเปิดเป็นซูซานโอฮะเราให้กดบีรัวๆครับผม ทำลายเกาะไม้ให้ได้ฮะ เหมือนอาชิรามาเซนจูจะ ตกตะลึงในความสามารถของซาสึเกะนะครับผม
こやつ。
กดบีรัวๆอีกทีครับผม เป็นภาพอดีตของซาสึเกะนะ เรียบร้อยฮะ แต่ด้วยความที่ว่า โฮคาเงะแต่รุ่นเป็นสัมภเวสีนะครับผมถึงไม่อาจที่จะฆ่าได้นะครับผม แต่ก็จะแค่ได้รับความเสียหายนิดหน่อยนะฮะ
このくらいで十分ぞ。
で、結果的にはどうなんだろう。
マダラも驚くだろう。これほどの強者が戦場に現れれば。
つまり
合格ということですかな。
ああ、想像以上だったと認めてやろう。
さて、他の者たちを待たせている。里に戻ろうぞ。
ก็ตัดมาทางรุ่น4นะฮะกับโอจิมารุ
待たせたな。
いえ、それで結果は？
うん、問題ない。このメンバーで戦場へと向かうとしようぞ。
ดูเหมือนทั้งหมดจะพร้อมที่จะไปสนามรบแล้วนะผม
火影たちよ、いよいよ戦いの時だ。里を見守ってきたこの顔岩の上より、しっかりと里を目に焼き付け、
ก็
戦場へ駆けつけようぞ。
เป็นการกล่าวสุนทรพจน์ของรุ่นหนึ่งนิดหน่อยนะผม
やっと息子に会える。ナルト、今まで父として何もしてあげられなかった分、大きなプレゼントを持っていくよ。
久しぶりの戦争じゃ。気を引き締めていかんとな。
まだな。今度こそ倒す。
不謹慎だが、慣れ親しい友に会えるのは楽しみでもあるな。いつの世も戦いよ。
ครับ โอเคแต่รุ่นก็จะไป
だが、
ประจำอยู่ตรงตำแหน่ง
戦争もこれで最後ぞ。
รูปสลัก
行くぞ。
ตรงโฮคาเงะรูปปั้นนะฮะ ก็น่าจะเป็นการ มุ่งสู่สนามรบนะครับผม ก็จบกันไปฮะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสำหรับการTo the Battlefield นะครับผม ก็น่าจะเป็นการ อุ่นเครื่องนะฮะก่อนเข้าสู่สนามรบครับระหว่างอุจิวะซาสึเกะกับฮาชิรามะเซนจูหรือโฮคาเงะรุ่นแรกนะครับผม ก็จบไปนะผมได้ภาพรวมเป็นได้เกรด B นะฮะ โอเค ก็น่าจะเรียบร้อยละ โอเคฮะ ดูเหมือนเหตุการณ์จะบังคับให้เราต่อสู้กับ10หางก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ ซึ่งตอนนี้ก็กี่นาทีแล้วล่ะ 24 นาทีแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวผมขอตัด part ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ มาดูกันว่าการต่อสู้ระหว่าง 10 หางกับ 9 หางกับ 8 หางจะเป็นยังไงนะครับผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะฮะ หวังว่าจะสนุกกันนะครับผมก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าฮะ ว่า ความน่ากลัวของ 10 หางจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ